สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเราทีมงานน้ำฝนสแตนเลสได้ยกทีมงานมาติดตั้งงานกันที่จังหวัดสมุทรปราการ ลูกค้าบ้านนี้สั่งทำเป็นประตูบานใหญ่1บาน บานเล็ก1บาน แล้วก็ยังมีช่องรั้วอีก4ช่องนะคะ ประตูที่ลูกค้าสั่งทำก็จะเป็นประตูสแตนเลส ผสมอลูมิเนียมนะคะ สีเทานะคะ ให้เข้ากับสีบ้านเลยค่ะ ประตูบานเล็กแล้วก็ช่องรั้วนะคะ ก็จะลายเดียวกับประตูเลยค่ะ สแตนเลสที่ทางเราใช้ทำก็จะเป็นสแตนเลสเกรด304 นะคะ ทนแดดทนฝน ไม่ทำให้เกิดสนิมแน่นอนค่ะ ล้อมือจับนอกในเสารับเสาประคองกันล้มนะคะ มีครบทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยค่ะ ตัวล็อกกุญแจประตูบานเล็กพร้อมติดตั้งใช้งานเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าบ้าน จังหวัดสมุทรปราการที่ไว้ใจให้ทางทีมงานน้ำฝนสแตนเลสได้ไปทำประตูให้ลูกค้านะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากสอบถามนะคะ เราจะทิ้งการติดต่อไว้ให้ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ